ขุดเทคนิคคลาสสิก แนวรับแนวต้าน Horizontal Line ถือกำไร สอง วัน รันกำไร สามพัน point สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Elitefuns กับ Technical Based on Earth อีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงตำราที่คนเนี่ยไม่ค่อยใช้กันเลย เก่าแก่ แต่ว่าเออมันก็ใช้งานได้ดีนะ นั่นก็คือแนวรับแนวต้านนั่นเองนะครับ แนวรับแนวต้านเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราเนี่ยจะมาเรียนเทรดเทคนิคเลยเนาะนะครับ ซึ่งแนวรับแนวต้านเนี่ยเป็นเรื่องราวเนี่ยเมื่อประมาณแบบหลักร้อยปีก่อนนะเออตอนสมัยที่จะเทรดเนี่ยหรือจะซื้อหุ้นเนี่ยยังยังต้องแบบเดินไปที่ตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ไปเคาะกระดานเทรดอยู่เลยอ่ะแนวรับแนวต้านเนี่ยก็คือเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นนะครับ โดยที่ตัวของแนวรับแนวต้านเนี่ยเหตุผลที่คนนะปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยใช้เลยนะครับ นั่นก็คือด้วยความที่มันช้าและมันจะเป็นจุดที่แบบเราต้องรอนานกว่าเราจะเจอแบบแนวรับแนวต้านนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวจะสโคปคำว่าแนวรับแนวต้านก่อนนะครับว่าเออแนวรับแนวต้านเนี้ยมันมันมันเป็นยังไงแล้วมันมีวิธีการดูยังไงนะครับ แนวรับแนวต้านเนี่ยมันสามารถแบ่งแยกประเภทเนี่ยเป็นทั้งหมดนะครับก็คือ สอง ประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่งเนี่ยเราจะเรียกว่า minor support resistance หรือว่าแนวรับแนวต้านเล็ก แนวรับแนวต้านเล็กเนี่ยมันคือแนวที่กราฟเนี่ยมีการสัมผัสหนึ่งครั้ง แล้วราคาก็เกิดการ rejection ลงมา อันเนี้ยเราจะเรียกว่า minor resistance กราฟที่มีการล่วงลงมาแล้วมีการสัมผัสหนึ่งครั้ง แล้วไม่หลุดไปมากกว่านี้เนี่ยเราก็จะเรียกว่า minor support โดยส่วนใหญ่แล้วการใช้ minor resistance กับ minor support เนี่ยเราจะใช้ในการเก็บ ที พี หรือการตั้ง stop loss ในการเทรดเสมอ แต่มันจะมีอีกอันนึงที่หลายคนเนี่ยไม่รู้นะครับ นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าการใช้งานในท่าเทรด ซึ่งเทรดเดอร์สมัยก่อนเนี่ยจะใช้กันมากเลย นั่นคือการดู major support resistance นั่นเองนะครับอ่ะแล้ว major support resistance เนี่ยเอ่อมันคืออะไรเนาะผมได้อันนี้มาจากไหนนะครับ ผมเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งในตอนสมัยที่ผมเนี่ยฝึกเทรดใหม่ๆนะครับ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า The Systematic นะครับ เล่มหนึ่งเนาะนะครับ ก็เป็นตำราคลาสสิกเทคนิคอลเลยนะครับ มันจะมีข้อความอันหนึ่งที่เขาพูดถึงคำว่าแนวรับแนวต้านนะครับ เขาบอกเลยว่าแนวรับแนวต้านเนี้ยมันคือจิตวิทยาในการบ่งบอกว่าแนวตรงเนี้ยถ้าเกิดมีการสัมผัสเนี่ยจะไม่ไปไกลกว่านี้เราจะเรียกว่าแนวต้าน ราคาที่มีการสัมผัสก็จะไม่หลุดลงไกลกว่านี้ เราจะเรียกสิ่งนี้ว่าแนวรับนะครับ โดยที่แนวรับแนวต้านตามคำนิยามของชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่ากลุ่มแนวรับแนวต้านพวกนี้ที่เป็นลักษณะของ Major Support Resistance เนี่ย จะต้องมีการสัมผัสกันเกินสอง ครั้งขึ้นไป เราจะมองว่าโซนนี้มีความแข็งแกร่งนั่นเองอ่ะเรามาดูที่กราฟก่อนนะฮะก่อนที่รายการจะเป็นประวัติศาสตร์เนาะนะครับเรามาดูคู่ จี บี พี ทับ เจ พี วาย ครับเราจะเห็นว่าน้องเขาเนี่ยมีการล่วงลงมาเนี่ยจากการทดสอบแนวต้านใช่ไหมครับล่วงลงมาเนี่ยประมาณ สี่พัน point แล้วถึงบริเวณโซนแนวรับ อ่ะแล้วถ้าเราลองสังเกตแนวรับตรงนี้ดูนะครับ แนวรับตรงนี้ มีจุดที่มันเป็น major support นั่นคือมีการสัมผัสกันเกินสองครั้ง บวกกับกราฟเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นมาก่อนหน้า แสดงว่ามันจะบ่งบอกว่าขึ้น เพื่อทดสอบเป็น sideway และอาจจะขึ้นต่อ แต่การจะขึ้นต่อได้ก็ต้อง break ก็ต้อง break แนวต้านใหญ่ถูกไหมก็คือ major resistance แต่แน่นอนเราไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ เราแค่ buy ตรงบริเวณโซนแนวรับก็คือราคานี้อ่ะภาพที่ผมเปิด position buy ครับอ่านะฮะและก็แค่เก็บ ที พี ที่แนวต้าน หรืออาจจะเก็บ ที พี ที่แนวต้านที่เป็นแนวต้านเล็กระหว่างทางก็ได้ แค่นี้ก็สามารถทำกำไรในระดับ สามพัน point ขึ้นไปได้แล้วกับ จี บี พี เจ พี วาย นะครับ ถ้าเกิดชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง Elitefuns ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ